Soft close อ่าเฮ้ยรอยอะไรเปล่า wrap รอบคันครับ wrap ใส บอกโคตรใหม่เลย สีน้ำเงินนี่สวยจริงๆ สีน้ำเงินแบบนี้สวยมากผมท้าให้มาดูตัวจริงนะ สวยอะสามหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตร ดูนะ โอเค ชาร์จนะครับ เรียบร้อย ชาร์จจริง เห็นไหมซันรูฟด้วย ถ้าตัวดีเซลไม่มีนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยหมุนหมุนอยากได้เสียง สวัสดีครับพบผมนะครับเอิร์ธจาก TOPCAR นะครับ หากทุกท่านนะครับ มองรถที่ขับสบายและออปชันเยอะๆ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ BMW ห้าสามศูนย์ อี ชุดแต่ง M Sport รอบคัน ออปชันเต็มยังไง เดี๋ยวมาบอกดีกว่าครับผม ดูนะครับกันชน M Sport แบบนี้เพิ่มของแต่งมานะครับ เป็นเห็นไหมครับ front lip คาร์บอนตรงนี้ตรงเขี้ยวตรงนี้แล้วก็มีถาดรองด้านล่างด้วย เป็นทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ เนี่ยดูสวยงามมากเห็นไหม โอ้โห สุดยอด และที่เห็นกล้องนี้นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ด้วยในรอบคันของคันนี้ครับผม บอกเลยว่าสีคันนี้ Bluestone สวยงามโคตรๆ และไมล์น้อยราคาทุบตลาดแตกแน่นอน ไม่ต้องมาต่อเลย ราคานี้จองจัดไฟแนนซ์ได้เลย เดี๋ยวมาฟังกันอีกที อ่ะ ดูด้านข้างแก้มข้างครับ สัญลักษณ์ symbol M Sport นะครับผม และตรงนี้ครีบด้านข้างเป็นสีดำนะครับ ถ้าไม่ใช่ M Sport นะครับ ตัว Elite หรือตัว Luxury ก็เป็นแบบสีเงินนะครับผม ตัวนี้ side skirt คาร์บอนแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับผม เยี่ยม มา ออปชันแรกเลย บอกกล้อง สามร้อยหกสิบ ไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างในมา Keyless เห็นไหมฮะ เปิดเลย ปิดก็กดตรงนี้ ปิดเลย ตอนนี้นะครับก็รุ่น G เนี่ย เวลาปิดเนี่ยไม่ต้องกดค้าง ห้า วิแล้ว แบบรุ่น F อ่า เรียบร้อย ดูก่อน เห็นไหม กระจก ตรงนี้เป็นสีดำ ขอบกระจก สวยงามมาก ขออนุญาตปิดให้ดูก่อนนะ ดูนะ Soft close อ่า ที่สำคัญเห็นไหม เฮ้ย รอยอะไร เปล่า wrap รอบคันครับ wrap ใส น่าใช้มาก ใช้คำนี้เลย และดูข้างในครับ ภายในสีน้ำเงิน สวยมาก ดูหรูหรา แน่นอนครับ โอ้โห น่าใช้มาก โอ้โห ดูดิ trim M Sport ของเขานะครับ สัญลักษณ์แบบชัดเจนมากๆ เบาะนี่ก็ออปชั่นเต็ม ดูสิ จอก็เป็นตัวจอ จอแบบใหม่แล้ว สั่งงานด้วยนิ้วได้ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นทัชสกรีนได้ด้วย ดูครับ ลำโพง Harman Kardon นะครับผม นี่ตัวออปชั่นเต็ม ปุ่มเปิดปิดล็อก trim M Sport นะครับ กระจกปรับไฟฟ้า อันนี้ม่านหลังนะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้า ฝาท้ายถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เมมเบาะก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สองจุดตรงนี้และดูนะ trim ข้างก็แบบ สีน้ำเงินแบบนี้ สวยมาก ผมท้าให้มาดูตัวจริงนะ สวยอะเอาจริงๆ สวยมากๆ กับบันไดข้าง M Sport เห็นไหมโคตรสวย นี่ อ่ะ ขึ้นให้ดู ขึ้นให้ดู สตาร์ทให้ฟัง เงียบไหมโคตรเงียบ เบนซินไฟฟ้าประหยัดน้ำมัน เบาะแบบดึงน่อง เบาะปรับไฟฟ้าด้วย โอ้โห เห็นไหม ปรับตรงนี้ ปรับบีบอะไรพวกนี้ได้หมด control ได้หมด นี่ใช้งานได้หมดนะครับ พวงมาลัย ไฟฟ้า เห็นไหม ทรง M Sport Multifunction ครบ สัญลักษณ์โลโก้ M Sport ชัดเจนนะครับ และที่สำคัญ Paddle Shift ครับ นี่ โอ้โห สุดยอดใหม่มาก เลขกิโลเมตร พามาชมดีกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ดูนะ โอ้โห สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร เท่านั้นเอง น้อยที่สุดในตลาด สวยมากๆ คันนี้ BSI และ Warranty นะ ยี่สิบเจ็ด กพปีหน้า ยังไม่หมดนะครับ คันนี้ยังไม่หมด เปลี่ยน BSI ให้แล้ว คันนี้ไม่ต้องไปเข้าต่อ ผมเข้าให้แล้ว แล้วมาลงขายป่ะ ไปชมออปชั่นข้างในกัน อ่ะ เรามาดูข้างในกันครับ ดูดิ อ่า soft close ฝาหลัง อ่า ผ้าหลังคานะครับ สีดำ และตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟส่องสว่าง ที่สำคัญนะ เป็นแบบ Sunroof ด้วย ถ้าตัวดีเซลไม่มีนะครับ เปิดอีกที เปิดใช้งานได้นะครับผม นี่ เบาะดึงน่องนะครับ เบาะตัวท็อป เก๊ะใช้งานได้ตามปกตินะครับ เข้า BSI ให้แล้ว โอ้ดูดิ อ่ะ อ่ะ แอร์หน่อยมา กับเสียงหน่อย เย็นเลย เยี่ยม บอกเลยว่าเยี่ยม มา ตรงนี้ มาดู Wireless Charging ยู เอส บี มี Apple CarPlay มี ชาร์จ โอเค ชาร์จนะครับ เรียบร้อย ชาร์จจริง เห็นไหม โอ้โห Wireless Charge มีช่องวางของ และตรงนี้นะครับ ก็มีช่องวางของและ ยู เอส บี นะครับผม โอ้ น่าใช้ น่าใช้มาก มา มาชมออปชันข้างในกันดีกว่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยหมุนหมุนอยากได้เสียง ไง ปิดเสียงดีกว่า เพราะเดี๋ยวต้องรีวิวต่อ อ่า แค่นี้เองครับผม มาแบบ touch screen เห็นไหม นี่ นี่ touch screen ได้ อ่ะ มา เห็นไหม touch screen ได้จริง เห็นไหม light สักหน่อย โอ้ย นี่มัน นี่มัน Ambient Light มีปรับสีได้นะครับ นี่ White Blue ทุกอย่างปรับสีได้หมดเห็นไหม Blue มาละเนี่ยดูตรงนี้เลยเห็นเลย Green Green หน่อย อ่า มาเขียวละ อ่า เรียบร้อย เอาเป็นแบบ two-tone หน่อย โอเค สวยงามครับ คันนี้ มาตรงนี้ touch screen ได้ตามสไตล์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม touch screen ได้จริงๆ เห็นไหม แค่นี้เอง และมาดูกล้องถอย กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ตรงนี้ผมเปิดประตูไว้นะ นี่กล้อง สามร้อยหกสิบ ชัดเจนมี Park Assist ด้วยนะครับผม โอ้โห สุดยอด น่าใช้มาก ผมบอกเลยน่าใช้ อ่ะ โหมดหน่อยมา Eco Pro Comfort Sport อ่ะ เรียบร้อย ปิด Traction ก็กดได้เลย โหมดตรงนี้ e-drive กดเข้ามา เห็นไหม Battery Control Auto เนี่ยใช้งานได้หมด ประหยัดน้ำมันแรงด้วย แค่นี้แล้วดูดิ อ่ะ ผมปรับ ปึ๊บ ที่ปรับโอเคเนาะ อ่ะ มา โอเคทุกอย่างป่ะ งั้นเดี๋ยวไปรีวิวข้างหลังต่อครับผมป่ะ อ่ะ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับผม ดูดิ เบาะโคตรใหม่เลย สีน้ำเงินนี่สวยจริงๆ สุดยอด โอ้โห อย่างกว้าง ดูดิ Ambient Light ที่สวยงาม มีซันรูฟรู้สึกว่านั่งสบาย ขอพักแขนซะหน่อย ที่พักแขนอยู่ในจังหวะ แบบตำแหน่งที่ดีมากๆ อืม ผมบอกเลยนะ น่าใช้ นี่ที่วางแก้ว อืม แอร์หลังปรับได้นะครับ ตรงนี้ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงลม ทุกอย่าง ตรงนี้ก็ยังปกติอยู่ เห็นไหม น่าใช้ และที่สำคัญนะครับ ม่านหลังอยู่ตรงนี้ ผมเปิดให้แล้วเมื่อกี้ ม่านด้านข้างนะครับ มีมาตั้งแต่ เอฟ สิบ นะครับ นี่ เห็นไหม หรูหรา สบายกว้าง ไปต่างจังหวัดก็ได้ ขับในกรุงเทพก็ประหยัด ขับในต่างจังหวัดก็ได้ เร่งซิ่งแรงทันใจ โห ยิ่งมีซันรูฟนี่รู้สึกว่าแบบ กว้าง กว้างมากจริงๆ ป่ะ ไปชมด้านหลังกันต่อดีกว่า แล้วมาดูกันต่อนะครับผม หลังคานี่ก็ wrap ใสนะ ตรงนี้ก็ wrap ใส ดูสิ นี่ก็ wrap ใส โอ้โห นี่ สปอยเลอร์คาร์บอน ducktail นะครับ สวยมาก ที่สำคัญมีถาดรองนี้ที่เป็นรองจาก diffuser หลักนะครับผม สวยงามจริงๆ นี่กล้องถอยเมื่อกี้ให้ดูกันไปแล้ว มา สีนี้โคตรสวยเลยให้ตายเถอะ โอ้โห ดูดิ เนี่ย ใหญ่นะ อันนี้ถาดรอง อันนี้จะเอาออกก็ได้นะครับ แล้วแต่ดูดิ เนี่ย สุดยอด น่าใช้ น่าใช้ นี่ ฝาท้ายไฟฟ้า สุดยอดครับ นี่ สัญลักษณ์ e-drive นะครับ ตรงนี้นะครับ ดู ตัวล้อกันดีกว่า ตัวล้อนะครับ เป็นทรง M Sport นะครับ ขอบ สิบเก้า นิ้ว มาพร้อมกับตัวเบรกตรงนี้ที่เป็นปั๊มสีน้ำเงินเนาะ ถ้าเป็นตัว M Sport เนี่ย เขาก็จะให้ปั๊มสีน้ำเงินในตัวของ ห้าสามศูนย์ อี นะครับ เดี๋ยวไปดูปั๊มหน้ากันดีกว่า นี่ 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 เนี่ย ปั๊มหน้าดูสวยงาม ปั๊มหน้า M Sport เห็นไหมแล้วโลโก้สวยด้วย ทุกอย่างล้อก็สวย ดูดิ ตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถเนี่ย พอมีคาร์บอนเพิ่มขึ้นมานะ ผมบอกเลย โคตรสวย ดูมีมิติมาก และที่สำคัญมีสลูป แรปใส่มารอบคันเนี่ย โห เดี๋ยวมาฟังราคากันก่อนดีกว่า ดูด้านหน้ารถกันก่อนดีกว่าครับ ว่าเป็นไงบ้างนะ คันนี้บอกเลยประวัติโคตรกริบ กริบมาก ไม่ต้องต่อครับ จองอย่างเดียว อันนี้มีตังมีใจจองเลยครับ ต่างจังหวัดก็ไปส่งนะ โห ออปชั่นเต็มอย่างนี้ ที่ชาร์จที่ชาร์จแบตมีให้ด้วยนะครับ มาชมกัน โอ้สี Bluestone แม่งโคตรสวยเลย เพราะว่าขายตั้งแต่ซีรีส์หกนะ ก็ยังมองว่าสวยอยู่ดี นี่น็อตเดิมเดิมเดิมทุกอย่างนะครับ เข้า BSI ให้หมดแล้วนะครับ clean ทุกอย่างที่เข้านี่ไม่ใช่เพราะว่ามีปัญหานะครับ แต่เราอยากให้เคลียร์ไปลูกค้าไปถึงรับรถ เอ้ยเดี๋ยวผมไปเข้า BSI อีกทีไม่ต้องครับ เราจัดการให้แล้ว นี่เครื่องแห้งๆ ดูสิ โอ้แห้งจริง ๆ รถขับแรงแล้วก็ประหยัด ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตนะครับ คันนี้ไมล์น้อย ไมล์น้อยเนี่ยบอกเลยว่าดียังไง ประกันแบตเตอรี่เนี่ยสิบปีหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโล ใช้ยาวๆครับ ใช้ยาวๆ นี่อยู่ตรงนี้เลยทำตรงนี้นะครับ เปิดปิดตรงนี้ แค่นั้นเอง ง่ายมากครับผม แล้วก็ไฟบ้านเสียบปังเข้าแค่นั้นครับ รู้สึกชาร์จก็ไม่ได้นานมากอะไรนะครับ อยากวิ่งในเมือง สามสิบ กิโลสบายๆอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมัน BSI Warranty ก็มี ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ Warranty ถึง สองแสน กิโลนะครับผม หรืออยู่ในระยะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ในราคานะครับ ไม่ต้องต่อเลย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ไม่เจอในตลาดแล้วราคานี้ทางผมอยากขายบอกเลย เลยปล่อยราคานี้รถไม่มีปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูชัดเจนแจ่มแจ้ง อยากชมรถคันนี้ทำยังไงครับผม เปิดเข้ามาที่ Google Map เลยครับ Search TOPCAR แปดแปด นะครับผม หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับ ถ้าเราเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับ หรือ add ไลน์มาสอบถามเราครับ แอท TOPCAR แปดแปด นะครับผม โอเค อยากชมสต็อกรถของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท TOPCAR แปดแปด ดอท คอม นะครับ เราก็มีสต็อกรถยนต์มากมายนะครับ ในเมนูด้านซ้ายบนสนใจซื้อ เราก็มีตารางผ่อนรายละเอียดข้างในทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผม หากสงสัยนะครับ add ไลน์มาครับ แอท TOPCAR แปดแปด ครับผม ลูกค้า YouTube นะครับ ผมฝากให้มาติดตามที่ Facebook ด้วยนะครับ รถคันนี้อาจจะได้ไปแล้วนะครับ ว่าอยู่ หก เดือนที่แล้วและที่ลงไปหรือ สองสาม เดือนที่แล้วและอาจจะไปแล้ว มาติดตามที่ Facebook ของ Top Car นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆ มากมายนะครับ และรถเข้าใหม่ก่อนใครนะครับ จองได้ก่อนรีวิวนะครับ Facebook ของ Top Car ครับ โอเค มาย้ำอีกครั้งครับ BMW ห้าสามศูนย์ อี ชุดแต่ง M Sport รอบคันคันนี้นะครับผม ของแต่งมากมาย ออปชั่นเต็มๆ ล้นๆ เลขกิโลเมตร สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ขอเสนอขายครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ต้องต่อครับ add ไลน์ไปเลยครับ แอท TOPCAR แปดแปด ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมครับ ซื้อขายรถต้อง Top Car ครับผม ขอบคุณครับ